กับพากันเว้าไป
บริษัทเทเวลลี่ดีไลท์จำกัดสื่อสปอร์ตโฆษณาและประชาสัมพันธ์กิจกรรมการตลาดครบวงจร สร้างสรรค์ศิลปินเอกสาวนี่คือน้องคณิตศิริกา
โอ้พี่ชายหนุ่มที่อังยอดรักขอบใจนักที่พี่เข้ามาควงนั่งนองพร้อมกับเงินตราแม่นบ่จักดอลลาร์ก็พอได้มีกิน การศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อยทางเลือกกันน้อยมากด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจจากบ้านบอยบินมาทำมาหากิน ที่เมืองอุดร เสียงคนเหลืองกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งกันแล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบอกฮู้อีหยังกับพากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียชาวมาด้วยความจำใจย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายสิให้เฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นหาอยู่ เสียงคนเหลืองกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งกันแล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียชาวมาด้วยความจำใจย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายสิให้เฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นหาอยู่ เสียงคนเหลืองกะแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งกันแล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป
ไปกันต่อกับคู่จิ้นแห่งปีเพลงเกมบอลอภินันท์น้องหญิงเกตมานี่
Ladies and gentlemen ใจเกินร้อยโชว์มาเด้อมาเด้อมาม่วนนำกันวีสวัสดีครับพี่น้องชาวไทยออกมาผ่อนคลายกันหน่อยไหมครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยออกมาโยกย้ายกันหน่อยไหมครับ อายินดีต้อนรับเชิญเลยครับขยับเข้ามา ถ้าเหน็ดถ้าเหนื่อยถ้าเมื่อยล้า มาเฮมาหากันหน่อยไหมครับ ภาระที่แบกรับ ถ้าเหนื่อยก็พักถ้าหนักก็วาง ปล่อยสมองให้ว่างปล่อยร่างให้คลายออกมายกย้ายจะได้ให้ตึงขาตึงแขนตึงหัวตึงตึง ขาตึงแขนตึงหัวตึงตึง แต่แต่ แต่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  แต่แต่แต่ แต่แต่
อย่ามัวแต่ อย่ามัวแต่อายเอามัวละลายเอามาใส่ดึงดึงอย่ามัวแต่ซึมอย่ามัวแต่แซงออกมาแต่แล สวัสดีครับเจบอลอภินันท์ครับผม
โอ้ คำออนโลเลโกเบลเผา งานทุกวันหนักมาทั้งปี ออกมาปาร์ตี้ยังปียังฝันน้อยใจร้อยยังปีมาเด้อมาเด้อมาเด้อมาม่วนกับกัน มาชวนกับไอ้หมอเปิดหมอร้อนเด็ดหนาวเมื่อมวนแล้วเจอกันโดยมันเด้งถึงตัวมาตายได้เตะ ยกให้ร้อยมันร้อยมาเจอมาเอ็นจอยออกมาจอยด้วยกันเด้อ
มาตอนตั้งแต่เยอะ ตอนเยอะตั้งแต่เยอะเอามาเต้นเอามาฟ้อนรันเอวให้หายตึงขาตึงแขนตึงหัวตึงตึง ขาแขนตึงหัวตึงตึง อย่ามัวแต่ อย่ามัวแต่อายเอามัวละลายเอามาใส่ดึง อย่ามัวแต่ตึงอย่ามัวแต่แซงออกมาแต่แล
หายตึงกันไหมครับ
ไปสนุกสนานกันต่อ ยังอยู่บนการงานโชว์คอนเสิร์ตช่วงแรก มอบให้กับศิลปินอีสานดาวรุ่ง นี่คือน้องนุ่นชนทิชา
สวัสดีค่ะ โอ้ยมันโดนจิต อ้าวมันโดนใจความหล่อทะลักทะลวงถล่มทลายเที่ยวไปถึงข้างใน ตับไตไส้พุง อย่างเฮียมาสิเข้าท่าอาการสุดตาเหลือสาวมันพุ่ง เมื่อเห็นเธอยิ้มส่งสายตามันช่างลักสูงหัวใจแทบพุ่งเข้ากอดเธอ มาสิฉันพร้อมจะเปิดหัวใจมาเจอทองเปิดเสนอ ฉันรับประกันมือหนึ่งนะเธอรับรองไม่เจอไม่มียอมแมว ให้เต็มลูกหูลูกตาความจริงจัดเต็มอยู่แล้ว เขาเนียนใจบนจออัลละอัลละแจมแจว ไม่ใช่นมครกห่อหมกไม่เคยปกปิดอยู่แล้วที่ห้องหัวใจของฉันไม่ต้องโดนแอวเธอเข้ามาแล้วรับรองจะถูกใจ อย่าช้าเดี๋ยวพลาดจะลิ้มกรอบเห็นมะพร้าวต้องรีบช็อปถ้าได้รู้รสหวานตอนนี้อัพใจให้เธอรับประทานล่อดวงใจจนอาการ มันอ่อนมันไหว โอ้ยมันโดนจิต อ้าวมันโดนใจ ความหล่อทะลักทะลวงถล่มทลายเที่ยวไปถึงข้างใน ตับไตไส้ โอ้ย อ้าว โอ้ย ขอเสียงแดนสติงหน่อยจ้า
เปิดใจเปิดมาดูข้างในดีกว่า
ไม่จะมาคู่ลูกตาคนที่จะเต็มอยู่แล้ว
แหวกใจแหวกมาดูข้างในใจสด
ข้าวเดียวใจหมดจดอันละอันเล็กจำแจว
เปิดใจเจอ
ไม่ใช่น้องครอบครองให้ใครอยู่แล้วที่ห้องหัวใจของฉันไม่ต้องต่อแถวเข้ามาแล้วรับรองใจ อย่าช้าเดี๋ยวพาสนิมเกาะเล่นมะพร้าวก็จะชอบจะได้รู้รสหวาน มาเนี่ยหัวใจให้เธอรับทานหลอดหัวใจเจ้านางงาม มันอ่อนมันไหว โอ้ยมันโดนจริง อ้าวมันโดนใจ ความหล่อทะลักทะลวงถล่มทลายเสี้ยวไปถึงข้างใน ตับไตไส้